สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Meliodas ในหน้าเว็บของเกม OutlawZ นะครับซึ่งเกมนี้เป็นเกมใหม่นะครับที่พวกผมเนี่ยรอเล่นกันเยอะพอสมควรนะเพราะว่าเกมนี้มันมีหลาย ๆ อย่างนะที่คล้ายๆ WarZ มาก ๆ นะทั้งระบบปั๊มยาล่าบอสอะไรแบบนี้นะแต่ว่าระบบใหม่มันก็เยอะพอสมควรนะแล้วก็หลังจากที่ผมเนี่ยดูคลิปตัวอย่างเกมนี้ไปทำให้แบบไฟในตัวผมในการเล่น WarZ ก็กลับมาอีกครั้งนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูพร้อมกันเลยนะ จริงๆ พวกผมมาดูคลิปนี้กันไปแล้วนะ วันนั้นนั่งดูกันอยู่ สาม คน มีผม มีตั้ม มีบอสนะที่เป็นตี้เล่น WarZ ประจำของผมนะ หลังจากที่ผมเนี่ยดูคลิปนี้เสร็จผมพูดกับน้องๆ แล้วก็พูดกับไอ้ตั้มว่าขออย่างเดียวนะครับ อย่าทำของสีที่ damage มันแรงกว่าปกติมาก็พอหรือว่าตัวละครที่มีความสามารถโกงนะ เพราะว่าถ้ามันคลาสสิกเนี่ยคือมันโดนมากๆ เพราะว่าเกมนี้มันเหมือน WarZ เวอร์ชันภาพสวยอะสำหรับผมอะคือภาพมันสวยจริงนะ
จากความสำเร็จของเกม Infestation เมื่อหายนะซอมบี้ที่เคยเผชิญจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ในวันนี้คุณกำลังเข้าสู่สมรภูมิแห่งหายนะ ครั้งใหม่ ยิ่งใหญ่และเร้าใจกว่าเดิม อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างงั้นเหรอ ลุยซอมบี้ผีห่า ฝ่าดงกระสุนปืน ยืนดักล่าบอส รอตอด airdrop แตกหนึ่งสวยพี่สวย
ผมว่าถ้าช็อตนี้ก็ตะโกนแตกดึงโหแตกแบบแสลงกว่านี้นะน่าจะแบบเดือดมากคือผมรู้สึกว่าเสียงเขาดูเดิมๆอะแตกหนึ่งดูเหมือนเขาไม่
สวยครับพี่มาลี
ชีวิตยังอยู่ยากไม่พอ
ดีใจอะ
เราขอนำเสนอระบบ Bounty Hunter ที่มีเงินค่าหัวก้อนโตเป็นเดิมพัน
คือไอ้ระบบเนี้ยผมพูดจริงนะผมไม่ชอบเลย เพราะว่าผมเนี่ยสร้างโจทย์ไปเยอะมากนะ มันน่าจะมีคนตั้งค่าหัวผมบ่อยอะ
เป็นนักล่าหรืออาชญากร นายต้องเลือกแล้วล่ะ ระบบอื่นที่รอต่อคิวตามมาอีกนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็น เอ็น เอฟ ที Feature Battle Royale
หืม
Clan War and Conquer World Boss และ Metaverse to the Moon สายแข็งทั้งหลายจง
โหจะอัปเดตมาเยอะพอสมควรเลยนะ แต่ส่วนตัวผมที่ผมสนใจนะครับ จริงๆคือ เอ็น เอฟ ที นะ เพราะว่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ มันน่าจะอารมณ์ประมาณว่าถ้าเราเล่นเนี่ย เราสามารถจะได้เหรียญนะ แล้วเอาเหรียญเนี่ยไปขายได้ เหมือนเราหาเงินได้อะน่าจะอารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ถ้าอธิบายผิดก็ขออภัยเด้อ
เตรียมตัวเมื่อมนุษย์กลับมาไล่ล่าห้ำหั่นกันเอง ใครจะอยู่ ใครจะไป ใครจะรอดชีวิตได้นานที่สุดมาดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยวขายของก่อน ไม่ฟังต่อบอกเลยว่าพลาด
เกมยังไม่เปิด closed beta เลยนะ ของมาไวเหมือนกันนะ
โปรโมชั่นต้อนรับ ซี บี ที ชาตินี้ชาติหน้าก็หาอีกไม่ได้ ยี่สิบห้า ตุลาถึง สอง พฤศจิกายนนี้เท่านั้น เติมเงินทุกบาททุกราคา รับ จี ซี คูณ ห้า แบบเน้นๆ ย้ำว่าคูณ ห้า กินนอนแบบสุลต่าน
คืออันนี้คุ้มนะครับ แต่ว่าผมลงคลิปไปเนี่ยคูณห้ามันหมดไปแล้วไง
ก่อนใครตาสไหมล่ะ
ลงคลิปช้า
ยังยังไม่พอ เติมสะสมถึงขั้นที่กำหนด การันตีความเทพด้วยไอเทมเด็ดๆลุ้นของ rare แบบจุกๆ ไม่จัดตอนนี้ก็ไม่มีโอกาสแล้วนะ เก้า วันนี้เท่านั้น ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่แฟนเพจ OutlawZ Thailand และ ดับเบิลยู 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 ดอท outlawz ดอท in ดอท ที เอช แล้วพบกันช่วง ซี บี ที นี้ที่ OutlawZ
ส่วนตัวผมอะสนใจโปรโมชั่น สองหมื่น มากๆเลยนะเพราะว่ามันได้ของผมโคตรชอบอะไรที่เป็นแฟชั่นเลย แต่ขออย่างเดียวไม่มีความความโกงก็พอ แล้วเราก็ได้ snipe มาเล่นก่อนด้วยนะครับ ก็ผมตัวคมด้วยดิ snipe อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูหน้าเพจดูนะว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นเพจของเกมนะครับ ส่วนตัวคือผมเนี่ยติดตามเพจนี้มานานพอสมควรนะ เพราะว่าผมเนี่ยติดตามรอวันที่เขาจะประกาศ closed beta นะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่าวันที่ สิบเอ็ดเนี่ยเขาจะเปิดให้เราเนี่ยเข้าไปเล่นนับตอนเวลาบ่ายสามโมงแล้วเขาก็ระบุสเปคขั้นต่ำแล้วก็ขั้นสูงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือระบบของเกมเราก็ดูไปในคลิปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปคขั้นต่ำคือ ไอ ห้า สองพันสี่ ผมถือว่าคอมไม่แรงอ่ะคือเล่นได้นะครับเล่นชิลเลยเพราะว่าสเปคไม่ได้สูงมาก แล้วก็อันนี้เป็นเวลาเปิดปิด ซี บี ที ก็ช่างมันละกัน แล้วเขาก็ประกาศล่าค่าหัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือคนเนี้ยผมชอบมากเลยไบซีเคิลเนี่ยคือผมชอบพี่เขาจริงๆนะคือทั้งรอยสักทั้งเล่น WarZ สมัยก่อนเขาโหดมาก แล้วก็มีตัวเทพอย่างผมติดไปในบอร์ดด้วยก็ มาเป็นพวกผมแล้วกันนะครับอย่าล่าผมเลยน้องๆทุกคน แล้วก็สำหรับใครนะที่เป็นสายฟรีก็พยายามติดตามหน้าเพจไว้นะ เพราะว่าเกมนี้แจกเยอะพอสมควรเลยนะนี่ก็คือแค่สมัครก็รับไปเลยนะแล้วก็มีอีกหลายอย่างนะก็สามารถไปติดตามได้ที่หน้าเพจก็เจอกันในเกมแล้วกันนะครับ ก็ เบามือกูนิดหน่อยนะส่วนใครอยากเข้า clan นะทักเพจมาเลยเดี๋ยวผมให้เข้า clan นะส่วนคลิปนี้ผมไปแล้วบ๊ายบาย